อุเทตยังจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทเวปภาโสตังตัง
นามาสามิห
ริสวันนังปทเวปภาสังตยาชคุตาวิหเรมุทิวสังเยพรามนาเวทคุสัพพธรรมเมเตเม
นะโม
เตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานโม
วิมุต
ตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรจันทรติเอสนาอเปตยังจักขุมา
เอก
กันราชาหริสวันโนปทเวปภาโสตังตังนามาสามิหริสวัน
นัง
ปทเวปภาสังทยาชคุตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทคูสัพพธรรมเม
เตเม
นะโมเตจะมังปาลยันตุนามาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานโมวิมุตตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปริตตังกัตวาโมโรวาสมกาปยี